บทที่หกสิบสาม คำอธิบายของบาทหลวงดามาโซ ของขวัญวันแต่งงานราคาแพงกองกันอยู่บนโต๊ะอย่างไร้ความหมาย ไม่ว่าจะเป็นเพชรในกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงิน หรือผ้าฝ้ายใยสับปะรดที่ปักอย่างสวยงาม หรือม้วนผ้าไหมมากมาย ไม่ได้ดึงดูดสายตาของมาเรียคลาร่า หญิงสาวมองดูสิ่งเหล่านี้ แต่ก็มองไม่เห็นอยู่ดี เธอไม่อ่านหนังสือพิมพ์ ซึ่งให้เรื่องราวเกี่ยวกับความตายของอิบาร่า ซึ่งจมน้ำตายในทะเลสาบ ในทันทีทันใดนั้น เธอก็รู้สึกว่ามีฝ่ามือสองข้าง วางอยู่บนดวงตาของเธอ และกดเอาไว้แน่น พร้อมกับมีเสียงรื่นเริงจากบาทหลวงดามาโซพูดขึ้นว่า ใครเอ่ย ใครนะ มาเรียคลาร่าผลุดลุกขึ้นยืน และร้องพร้อมกับมองท่านอย่างตื่นตะลึง เด็กโง่เอ้ย หนูตกใจใช่ไหมล่ะฮึหนูไม่ได้รอพบพ่อใช่ไหมฮะ พ่อมาจากอีกมณฑลเพื่อมาร่วมพิธีแต่งงานของหนู หลังจากนั้นท่านจึงเดินเข้ามาหาเธอด้วยรอยยิ้มอย่างพออกพอใจ แล้วจึงยื่นมือให้เธอจุมพิต มาเรียคลาร่าเดินเข้ามาใกล้ ตัวสั่นเทา แล้วจึงจุมพิตมือของท่านอย่างนอบน้อม หนูเป็นอะไรไปน่ะ มาเรีย พระฟรานซิสกันถามขึ้น รอยยิ้มอันรื่นเริงหมดไป กลายเป็นความกระสับกระส่าย โอ้ย มือของหนูเย็นเฉียบ หน้าก็ซีด หนูป่วยหรือลูกพ่อ และแล้วบาทหลวงดามาโซก็ดึงเด็กสาวเข้ามาหาอย่างอ่อนโยน จนกระทั่งไม่มีผู้ใดเชื่อว่าท่านจะทำแบบนี้ได้ หลังจากนั้นจึงกุมมือทั้งสองข้างของหญิงสาวเอาไว้ แล้วจึงถามเธอด้วยสายตา หนูไม่วางใจพ่ออุปถัมภ์อีกแล้วหรือ ท่านถามขึ้นมาอย่างตำหนิ มามา มานั่งที่นี่ และเล่าให้พ่อฟังถึงความผิดหวังเล็กๆน้อยๆของหนู เหมือนกับที่หนูเคยเล่าเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก เมื่อครั้งที่หนูมาขอเทียนไข เพื่อเอาไปทำตุ๊กตาเทียน หนูก็รู้ว่าพ่อรักและทนุถนอมหนู และไม่เคยตำหนิหนูเลยนะ เสียงของบาทหลวงดามาโซไม่ห้วนอีก แต่กลับเป็นเสียงที่รักใคร่ มาเรียคลาร่าเริ่มร้องไห้ โอ้ย หนูร้องไห้หรือที่รัก ทำไมล่ะลูก หนูทะเลาะกับลินาเรสหรือเปล่า มาเรียคลาร่าเอามือปิดหูไว้ อย่าพูดถึงเขาอีก ไม่ใช่ตอนนี้ หญิงสาวร้องไห้ บาทหลวงดามาโซมองเธออย่างงุนงง เอาหนูไม่วางใจพ่อ พอที่จะเล่าเรื่องความลับให้พ่อฟังหรอกหรือ พ่อไม่พยายามเอาใจทุกคนที่หนูชอบอีกหรือฮึ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองบาทหลวง ดวงตาที่หล่อลื่นไปด้วยน้ำตาของเธอมองดูท่านอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เริ่มร้องไห้อย่างขมขื่นอีกครั้งหนึ่ง โธ่อย่าร้องไห้แบบนั้นลูกสาวพ่อน้ำตาของหนูทำให้พ่อเจ็บปวดบอกพ่อสิว่าหนูเจ็บตรงไหน แล้วก็จะรู้ว่าพ่ออุปถัมภ์ของหนูรักหนูมากเพียงใด มาเรียคลาร่าค่อยๆเข้ามาใกล้บาทหลวงและทรุดลงคุกเข่าอยู่ตรงหน้าของท่าน แล้วจึงเงยหน้าที่อาบไปด้วยน้ำตา แล้วพูดกับท่านด้วยเสียงแผ่วเบาจนเกือบจะไม่ได้ยินว่า คุณพ่อคุณพ่อยังรักหนูอยู่อีกเหรอคะ ลูก ถ้าอย่างนั้นช่วยคุ้มครองพ่อของหนูและเลิกงานแต่งงานของหนูด้วยเถอะ หลังจากนั้นมาเรียคลาร่าจึงเล่าเรื่องที่เธอพบกับอิบาร่าเป็นครั้งสุดท้ายเล่าให้ท่านฟังโดยไม่พูดถึงความลับที่เกี่ยวกับการกำเนิดของเธอ บาทหลวงดามาโซแทบจะไม่เชื่อในสิ่งที่ท่านได้ยินเธอพูดต่อไปอีกว่า ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่หนูก็คิดว่าจะอยู่อย่างนี้ หนูยังหวังอยู่และยังเชื่อมั่นอยู่หนูอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อรู้เรื่องเกี่ยวกับเขา แต่มาบัดนี้เขาถูกฆ่าไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่หนูจะมีชีวิตและทนทุกข์อีกต่อไป เธอพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาราบเรียบและปราศจากน้ำตา เฮ้ย โง่จริง ลินาเรสไม่ดีกว่าเป็นพันเท่าหรือ ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่หนูก็ยังจะแต่งงานหนูเคยคิดจะหนีหลังจากนั้นพ่อของหนูไม่ต้องการอะไรยกเว้นเส้นสายในสังคมมาตอนนี้เขาตายไปแล้วและจะมีใครมายอมรับหนูเป็นภรรยาอีกในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่หนูลดตัวเองได้ อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีกำลังใจที่จะรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ และอาจจะคิดถึงหนูบ้าง มาบัดนี้เขาตายไปแล้วให้หนูเข้าคอนเวนต์หรือไม่ก็หลุมฝังศพ เสียงของหญิงสาวหนักแน่นจนกระทั่งความร่าเริงของบาทหลวงดามาโซหมดสิ้นไปเปลี่ยนเป็นความครุ่นคิด ท่านพูดตะกุกตะกักออกมาว่า หนูหนูรักเขามากปานนั้นเชียวหรือ มาเรียคลาร่าไม่ตอบฝ่ายบาทหลวงดามาโซนั้นโน้มศีรษะลงและนิ่งเงียบแต่ในที่สุด ท่านก็พูดขึ้นด้วยเสียงแตกพร่าว่า ลูกสาวของพ่อเอ้ยพ่อต้องขอโทษด้วยที่ทำให้หนูไม่มีความสุขโดยไม่ได้ตั้งใจ พ่อมัวแต่คิดถึงอนาคตของหนู พ่ออยากให้หนูมีความสุข พ่อจะยอมให้หนูแต่งงานกับคนพื้นเมืองที่นี่ และเห็นหนูเป็นภรรยาที่ไม่มีความสุข และเป็นแม่ที่เคราะห์ร้ายได้อย่างไรกัน และพ่อต่อต้านมันจนถึงที่สุด พ่อใช้ตำแหน่งของพ่อผิดๆก็เพื่อหนู เพื่อหนูเท่านั้นนะ ถ้าหนูเป็นภรรยาของเขา หนูก็จะร้องไห้กับสถานะของสามีที่เปิดให้กับความทุกข์โดยไม่มีทางป้องกันได้ ในฐานะที่เป็นแม่ หนูก็จะร้องไห้ให้กับชะตากรรมของลูกๆของหนู ถ้าหนูให้การศึกษาพวกเขา ก็จะต้องเตรียมตัวให้กับอนาคตที่ไม่มีความสุข พวกเขาจะทำตัวเป็นปรปักษ์ต่อศาสนา แล้วหนูก็จะเห็นพวกเขาห้อยอยู่ในตะแลงแกง หรือว่าถูกเนรเทศไปที่อื่น แต่ถ้าหนูปล่อยให้เขาโง่เง่า หนูก็จะเห็นว่าเขาลดฐานะของตนเอง แล้วก็ถูกกดขี่ พ่อยอมไม่ได้ เพราะเหตุนี้ พ่อจึงหาสามีให้ สามีที่จะทำให้หนูเป็นแม่ที่มีความสุขของลูกๆ และเป็นสามีที่มีอำนาจ มิใช่เชื่อฟังใคร เป็นสามีที่สามารถลงโทษคนได้ มิใช่รับทุกข์ พ่อรู้ว่าเพื่อนยามเด็กของหนูเป็นคนดี พ่อรักเขาพอๆกับที่รักพ่อของเขา แต่พ่อเกลียดชังพวกเขา เมื่อพ่อเห็นว่าเขาจะทำให้หนูไม่มีความสุข เพราะพ่อรักหนู บูชาหนู พ่อรักหนู เหมือนกับพ่อแท้ๆที่รักลูก พ่อไม่รักใครยกเว้นหนู พ่อดูหนูเติบใหญ่ และไม่มีชั่วโมงไหน ผ่านไปโดยไม่คิดถึงหนู พ่อฝันถึงหนู หนูเป็นความสุขเพียงอันเดียวของพ่อ และแล้วบาทหลวงดามาโซก็เริ่มร้องไห้ประหนึ่งทารก เพราะฉะนั้น ถ้าคุณพ่อยังรักหนูอยู่ อย่าให้หนูไม่มีความสุขตลอดไปเลยค่ะ เขาไม่มีชีวิตแล้ว หนูอยากเป็นนางชี บุรุษชราเอามือกดหน้าผากเอาไว้ แล้วพูดย้ำว่า เป็นนางชี เป็นนางชี ลูกพ่อ หนูไม่รู้หรอกว่าชีวิตกับความเร้นลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกำแพงอารามเป็นยังไง หนูไม่รู้หรอก พ่อเลือกที่จะเห็นหนูไม่มีความสุขพันครั้งในโลกนี้มากกว่าในอาราม ข้างนอกนี่ ความทุกโศกของหนูยังมีคนเห็น ในนั้นหนูมีแต่กำแพงเท่านั้น หนูเป็นคนสวย สวยมากจริงๆ และหนูไม่ได้เกิดมาเพื่อพระผู้เป็นเจ้า เป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ เชื่อพ่อเถอะลูกพ่อ เวลาจะทำให้ทุกอย่างลางเลือนไปเอง หนูจะลืมได้ แล้วหนูก็จะรู้จักและรักสามีของหนูลินาเรส อารามหรือความตาย มาเรียคลาร่าพูดย้ำ อาราม อารามหรือว่าความตาย ท่านร้องขึ้น มาเรีย พ่อแก่แล้วนะ และจะไม่มีเวลาให้หนู หรือความสงบในใจของหนูอีก เลิกหาทางออกทางอื่นเถอะ เลือกเอา เลือกคนรักคนอื่น ชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม แต่ไม่ใช่อาราม อารามหรือความตาย พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย บาทหลวงร้องขึ้น พลางเอามือปิดศีรษะเอาไว้ หนูกำลังจะลงโทษพ่อ เอาละ แต่ระวังตัวหน่อยนะ ลูกพ่อ แล้วท่านจึงหันไปหาหญิงสาว หนูอยากจะเป็นนางชีหรือ เอาละ พ่อไม่อยากให้หนูตาย มาเรียคลาร่ากุมมือของท่านเอาไว้ทั้งสองข้าง กอดมือนั้นเอาไว้ แล้วจึงจุมพิตพร้อมกับคุกเข่าลง พ่ออุปถัมภ์ พ่ออุปถัมภ์ของหนู เธอพูดซ้ำไปมา บาทหลวงเดินออกมาอย่างเศร้าสร้อย ศีรษะของท่านโน้มลง และทอดถอนใจ พระเจ้า พระเจ้า พระองค์มีจริง เพราะพระองค์กำลังลงโทษ แต่ได้โปรดเถิด โปรดแก้แค้นผม และละเว้นคนที่ไร้เดียงสาด้วยเถิด ช่วยลูกของผมด้วย จบ บทที่หกสิบสาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ